สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับหมอบอลตะดาน จะมาไขข้อสงสัยระหว่างโบท็อกปราบรอยย่นกับโบท็อกยกหน้าเด้ง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโบริฟมาดูกันว่าใครจะเหนือกว่าใคร เวลาเราแสดงสีหน้ากล้ามเนื้อหดตัว เลยทำให้เกิดรอยย่นหน้าผากตีนกาหว่างคิ้ว การฉีดลบรอยย่นจะเหมือนเบรกเกอร์ชั่วคราวทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวหน้าเลยตึงไม่มีรอยย่น ต่อมาการทำโบลิฟเสมือนเราไปหยุดจุดที่ดึงรั้งใบหน้าไว้ กล้ามเนื้อที่ยกกระชับก็จะทำงานได้ดีขึ้น เหมือนเราปลดเบรกมือรถ แล้วรถก็พุ่งไปข้างหน้า ใบหน้าจะดูกระชับขึ้น กรอบหน้าคมชัดขึ้น แถมยังดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วย แล้วแบบไหนมันเหมาะกับใครกันแน่ ง่ายๆเลยนะครับ ขยับหน้าผากแล้วมีรอยย่นให้ฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอย ใช้ 50 ถึง 100 ยูนิต ถ้าใครมีรอยยับ อยากให้หน้าดู firm ว้าว กรอบหน้าชัด โบลิฟคือทางเลือกใช้ 50 U ถ้าลิฟที่คอด้วยหน้าด้วยก็ 100 U อย่าไปเชื่อเพื่อนข้างบ้านนะครับ และอย่าไปอ่านอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียว เพราะหน้าของคุณมีหน้าเดียว ต้องให้หมอตัวจริง เสียงจริงเป็นคนดูแลหน้าของคุณเข้าใจตรงกันนะครับ โอ๊ย